สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องคณิตศาสตร์พารวยนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบเจ็ด นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็ เวลานะครับ ห้าโมงสองนาทีนะครับ ก็น่าจะทันกันอยู่นะครับ ก่อนจะมาดูตัวเลขกันนะครับ มาดูคำเตือนนะคำเตือนการคิดคำนวณในครั้งนี้เป็นการคิดจากสถิติ ย้อนหลังของผลรางวัลที่ผ่านมาไม่สามารถรู้ว่าเลขออกอะไรมันเป็นผลทางคณิตศาสตร์เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูด้วยความบันเทิงเท่านั้นขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องคณิตศาสตร์พารวยด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับเข้านะครับแต่เอ่อตัวตัดเอ่อ ตัวตัดไม่เข้านะครับตัวตัดแต้มผิดนะครับ เดินแค่หลักหลักสิบนะครับเราก็จะใช้ของเก่านะครับ เราก็จะใช้ของเก่านะครับ ถูกไหมครับเราก็จะปรับนิดหน่อยนะครับ งวดที่แล้วนะครับที่ออกเจ็ดหกนะครับ เจ็ดเข้านะครับหลักสิบแต่หกไม่มีนะครับก็คือ สูตร หน่วยไม่เข้ามันก็เลยไม่เข้านะครับทีนี้มาดูผมก็เลยปรับสูตรใหม่สูตรหลักสิบผมใช้สูตรเดิมนะครับเพราะมันเข้า หลักหน่วยผมปรับใหม่ ปรับตำแหน่งใหม่นะครับ ตอนแรกใช้ เอ่อตอนแรกผมใช้นะครับ หลักหมื่นคูณหกหลักพันคูณสองหลักสิบคูณหกแล้วก็ หลักหน่วยหนึ่งแล้วก็บวกสองบวก บวกสองบวกสองบวกสองนะครับแต่ตอนหลังมาปรับนะครับยังใช้เหมือนเดิมนะครับหลัก หมื่นหก นะครับหลักพันสองหลักสิบ คูณหกครับหลักสี่หนึ่งครั้งนะครับแต่ผมจะใช้เป็นสองหนึ่งสองนะครับจะเป็นสองหนึ่งสองนะครับมันก็จะได้ผ่านมานะครับ มันก็จะได้เข้าหมดนะครับปรับตำแหน่งนะครับ ถ้ากับวันนี้หลักหน่วยจะเป็นศูนย์ สอง สาม ห้านะครับ หลักสิบก็มาดูกันวันนี้หลักสิบก็จะได้เก้า สาม ห้า แปดนะครับ ดูนะครับมันก็ นี่นะครับ เผื่อจะมีประโยชน์พี่ป้านานะครับ หลักสิบได้เก้า สาม ห้า แปดนะครับหลักหน่วยได้ศูนย์ สอง สาม ห้านะครับมาประกบกันก็จะได้ สิบหกชุดนะครับสิบหกชุดนะครับ เราก็มีตัดแต้มนะครับเจ็ดห้าสามนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อันอันนี้ มีอันนะครับนี่ครับ เจ็ดห้าสามนะครับ เจ็ดห้าสามนะครับ อันนี้ก็มาแจกสูตรเอ่อแต้มตัดนะครับแต้มตัดก็จะใช้ หลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับบวกแปดบวกแปดนะครับ คนนี้เดินมาแล้วนะครับงวดที่เจ็ดมาดูงวดที่แปดจะเดินไหมนะครับอันนี้ได้อีกสูตรหนึ่งมานะครับอันนี้สูตรนะครับผมจะใช้สูตรนี้นะครับตัวแต้มตัดนะครับเจ็ดห้าสามนะครับ เจ็ดห้าสามนะครับ เจ็ดห้าสาม แล้วมาดูในแต้มนี่ครับแต้มเจ็ดแต้มห้าแต้มสามอันนี้แต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มห้าแต้มสามนะครับก็ทั้งหมดก็จะได้มาอยู่ห้าตัวนะครับสามศูนย์ สามสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง แปดห้านะครับอย่าลืมกลับล่างบนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ที่ผม นั่งคิดแล้วไปได้ตัวเลขนะครับ คือ สองตำแหน่งผมเดินได้สองตำแหน่งนะครับเห็นไหมครับสองตำแหน่งเข้ามาแล้วเดินมาแล้วสี่งวดนะครับ ผมใช้การคิดคำนวณนะครับหลักแสนคูณเก้านะครับ หลักสิบคูณสามหลักหน่วยหนึ่งบวกค่าคงที่สามนะครับ รู้สึกเดินมาแล้วตั้งแต่ งวด งวดเอ่อศูนย์ห้าหกนะครับ แล้วก็ใช้สี่นะครับมันเป็นสองตำแหน่งนะครับ เห็นไหมครับ งวดศูนย์ห้าหกนะครับ แล้วก็ได้สี่แปดหวยออกเจ็ดแปดนะครับ งวดเจ็ดแปดเราได้สี่แปดออกหนึ่งแปดนะครับงวดหนึ่งแปดเราได้ห้าหนึ่งเก้า ออกหกห้านะครับ งวดหกห้านะครับเราได้หกศูนย์นะครับ มันออกเจ็ดหกถูกไหมครับคืองวดที่ผ่านมา ถ้ากับว่างวดนี้เจ็ดหกตั้ง ได้แปดสองนะครับ ถ้ากับ เรามีเด่นหน่วย เชื่อเชื่อถือได้มาลุ้นกันว่าถ้ายังเดินนะครับ ยังเดินยังไงก็น่าจะเป็นตำแหน่ง ก็เลยมาใช้ตำแหน่งหน่วยแปดกับสองเราก็มาดูกันในสิบหกเลขนี้อันไหนมีสองมั่ง ถ้ากับว่ามีสองก็มีสามสอง ห้าสอง แปดก็มีนะครับแต่แต้มตัดเรามันได้ แปดห้านะครับ แต่วันนี้ อย่างที่ผมบอกเสมอว่า ถ้าสิบเดินหน่วยเดินแต้มตัดเดินก็จะอยู่ในสิ่งที่ผมขีดแต่ถ้าแต้มไม่เดินสิบหน่วยเดินมันก็จะอยู่ในนี้แต่อาจจะไม่ได้ขีดก็ฝากพี่ปานอ่านดู ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับดูเพื่อเป็นกำลังใจแต่ถ้าเป็นผมเน้นนะครับวันนี้ สามสอง ห้าสอง ที่ผมให้สี่สามสอง สี่ห้าสองนี่คือผมไปทำตัวหลักร้อยมานะครับแต่ผมไม่ได้มาให้ดูนะครับ ก็เลยเน้นนะครับวันนี้ ห้าสอง สามสอง สองสาม สองห้านะครับ สามตัวสี่สามสอง สี่ห้าสองนะครับ เรามาดูกันสองทุ่มครึ่งนี้นะครับขอให้สูตรเดินแล้วกันสิบหน่วยแต้มเดิน ยังไงก็คงจะมีโชคกันนะครับ สวัสดีครับ